ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ สังเวียนนี้ 1 ยก 3 นาที ผมไม่ได้เลือกคุณไม่เลือกแต่นักสู้เหล่านี้เท่านั้นที่เป็นคนเลือก
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพครับทางซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ติ่งครับ
ติงทำอาชีพอะไรอยู่
นักศึกษาครับผม
รอบที่ไหนแล้วครับเนี่ย
สองครับ
ทำไมถึงมา
ส่งท้ายปีเอาสักหน่อยพี่
ท้ายปีก็เลยใส่หมวกมาด้วย
Merry Christmas
โอเคครับสุภาพบุรุษทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ
เบียร์ครับ
เบียร์ทำอาชีพอะไร
นักศึกษาครับ
รอบสองแล้วใช่ไหมทำไมถึงมาอีก
ครับ มันครับมัน
มันนะโอเค Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่มีชนะลูกผู้ชายอยู่กับเท่านั้นนะครับครับผมให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่อนน้อมและแข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษไฟฟันยากแต่ทุกคนไป ร่วม พร้อมที่นะ เข่าแรงมากเลยว่ะ พร้อมพร้อมไป พร้อมพร้อมไป
อย่ายุครับอย่ายุเชียร์ได้อย่ายุ
ตัดหลังไหมตัดหลังไหม ตัดหลังก่อนก่อน
ลึกลึกลึก ลึก ไปไป
หายตัวก่อน พร้อม ไป
เหลือเวลา2 นาที
เป้เป้ เป้บัง
ใจก่อนหายใจก่อนหายใจหายใจลึก หายใจลึก พร้อมพร้อมไป
เวลา1 นาที
จูบโดนไข่โดนไข่ ดันหลังหน่อย
โอ้ยพี่กระจับ
ยกไหมยกไหม
ไม่พี่
ดันหลังดันหลังก่อน
ยืดตัวยืดตัวยืดตัว
ดันหลังก่อน ยืดยืดกระโดด ปล่อยพลังปล่อยพลัง
กระจับใหญ่ๆไม่มีเหรอ
โดดโดดโดด เอาให้หายหายจุกก่อน ยังมีเวลาไม่ได้คิดมาก พร้อมพร้อมไป
30 วิสุดท้ายครับ
มีแล้ว
10 วิสุดท้าย เบรกครับเบรกหยุด
คุยกับกล้องหน่อยเป็นไง เป็นไงความรู้สึก
สนุกครับ
สนุกนะติง
คิดมากนั่นแหละมึง
โอเคขอบคุณมากครับ